ของที่สต็อกนะคะ จมทุนขายไม่ออกจำเป็นที่ต้องตัดราคาไหมนะคะ วันนี้ครูแองจี้นะคะ มาให้หนึ่งเคล็ดลับเทคนิคดีๆนะคะ ทุกคน มาเลยค่ะ เข้ามาฟังกันเลยค่ะครูแองจี้สอนสร้างแบรนด์มาแล้วค่ะ ทุกคนคะ ทุกคนคิดว่าการตัดราคากันหรือว่าร้านไหนขายให้มันถูกลงเนี่ย มันจะทำให้ลูกค้าเนี่ย ไปอยู่ที่ร้านคุณเยอะใช่ไหมคะ แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยในตลาดนะคะ ราคาไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นที่สุดค่ะนะคะ ทุกคน ราคามันไม่ใช่ตัววัดอะไรทุกสิ่งทุกอย่างว่ามันจะทำให้คุณขายดี ขายรอดอยู่ได้ หรือว่าสต็อกหมดเร็วนะคะ หัวใจหลักสำคัญของคนในการทำธุรกิจนะคะ ทุกคนคืออะไรรู้ไหมคะ วันนี้นะคะครูจะมาบอกหนึ่งเคล็ดลับดีๆนะคะ หัวใจในการทำธุรกิจคือ คุณ ต้องหยุดพูดเรื่องราคา 99% นะคะ ของการที่สนทนากับลูกค้านะคะ มันไม่ใช่หัวใจหลักค่ะ คุณหยุดพูดไปเลยค่ะในเรื่องราคา มันอยู่ที่ประโยชน์ค่ะ ประโยชน์เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ในการซื้อขายกัน เพราะว่าคุณต้องทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าสิ่งที่เขากำลังจะซื้อนั้นมีประโยชน์ค่ะทุกคน ไม่ใช่ประโยชน์จากตัวคุณเองที่คุณคิดว่าถ้าขายชิ้นนี้แล้วฉันจะได้ค่าคอมมิชชั่นเท่าไหร่นะคะ แต่มันเป็นสิ่งจำเป็นอย่างมากเลยค่ะทุกคน ฟังให้ดีนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณต้องทำให้ลูกค้าเห็นประโยชน์ค่ะ ประโยชน์เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ลูกค้าอยากได้ของเราจริงๆนะคะ ส่วนเรื่องเงินนะคะ เป็นหน้าที่ของลูกค้าค่ะ เพราะถ้าหากว่าเมื่อไหร่แล้วนะคะ ที่เขาเห็นประโยชน์ของมัน เขาจะพยายามไปหาเงินมาซื้อของสิ่งนั้นเองนะคะ อันนี้คือ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องผูกราคาให้มันล่างที่สุดเพื่อทำให้ลูกค้าเห็นสินค้าชิ้นนี้แล้วแบบอยากซื้อ แต่คุณจำเป็นที่จะต้องทำให้สินค้าของคุณน่าใช้เป็นสิ่งที่ต้องการ เป็นสิ่งที่ลูกค้านีดเมื่อลูกค้านี้ลูกค้าต้องการและเห็นประโยชน์ของมันอย่างแท้จริงนะคะ ลูกค้าจะหาเงินมาซื้อเองค่ะทุกคน 99% นะคะ คุณต้องอย่าพยายามเจรจาด้วยราคา คุณอย่าไปพูดถึงเรื่องราคา เพราะว่าไม่อย่างนั้นสินค้าของคุณ มันจะดูเป็นสิ่งที่ไม่น่าค้นหา เป็นสิ่งที่ไม่น่าสนใจ แล้วเขาจะออกจากร้านคุณไปแล้วไปซื้อคนอื่นที่น่าสนใจกว่าค่ะ งานนี้กระดิ่งต้องมาแล้วนะคะ เต้ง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 ครูบอกให้เลยว่า ถ้าคุณของคุณมันน่าสนใจจริง ลูกค้าสืบราคาข้างเคียง แต่ไม่ไปไหน เพราะว่าเขาต้องการของของคุณจริงๆ และคุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปยัดเยียดขายของให้กับใครด้วยค่ะ ดูช่วงโควิดนะคะ iPhone ขายแพงกว่าชาวบ้านเขาเลย แต่กลับขายดี ทุกคนเห็นไหมคะ เป็นสิ่งจำเป็นไหมที่ต้องใช้ ถ้าเพื่อนๆชอบสาระประโยชน์ที่ช่วยในเรื่องของการทำธุรกิจให้เป็นเรื่องง่ายแบบนี้ เพื่อนๆ Subscribe ที่ช่อง YouTube Angie TV Branding และ Facebook ครูแองจี้สอนสร้างแบรนด์นะคะ เราจะส่งคลิปดีๆ มีประโยชน์แบบนี้ส่งตรงเข้ามือถือเพื่อนๆทุกวันค่ะ